พิกซ่าเฮา
สวัสดีนะคะเพื่อนๆก็สืบเนื่องจาก Live เมื่อคืนเนาะมันจะมีช่วงท้ายที่เหมือนแบบ Live มันกระตุกแล้วก็สัญญาณเหมือนแบบขาดหายไปแล้วก็มันก็นิ่งไปเลยนะคะค้างไปเลยเพราะว่าเบียร์กับพี่หมีมาเช็ค คลิปที่หลังก็คือเหมือนแบบคลิปมันใช้ไม่ได้แล้วก็เลยไม่สามารถลงย้อนหลังให้เพื่อนๆได้นะคะก็แบบเสียใจมากเพราะว่ามันเว้นไปเสาร์นึงแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันใช่ป่ะแล้วเสาร์นี้เบียร์ก็กะว่าจะมานั่งคุยกันแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาอัปเดตเรื่อง หลังผ่าตัดด้วยนะคะซึ่งก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะวันนี้เบียร์ก็เลยจะมา พูดเรื่อง อัปเดตหลังผ่าตัดนะคะก็คือมันจะเป็นช่วงท้ายแหละที่สัญญาณมันเริ่มแบบหายไปเลยนะคะใช้ไม่ได้นะคะก็คือ สรุปแล้วเบียร์ก็คือไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย3 วัน 2 คืนนะคะก็คือวันพุธคุณหมอนัดไปก็คือไปตรวจเลือดแล้วก็ตรวจพวกโควิดอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนช่วงเนี้ยใครจะเข้ารักษาตัวหรือว่าผ่าตัดในโรงพยาบาลเขาก็จะต้องบังคับให้ตรวจโควิดเนาะก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เช็คเลือดว่า เลือดจางไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรวจวัดคลื่นหัวใจนะคะเพราะว่าก็มันจะมีผลด้วย เรื่องเกี่ยวกับการวางยาสลบด้วยนะคะตอนที่เราผ่าตัดนะคะทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพอหลังจากที่เบียร์ admit เสร็จปุ๊บคืนนั้นหลัง4 ทุ่มคุณหมอก็งดน้ำงดอาหารเนาะเพราะเดี๋ยวจะผ่าตัดนะคะแล้วก็ ต้องอะไรอะให้ยาถ่ายด้วยนะคะเพราะคุณหมอบอกอยากให้พุงแฟบๆนะคะพุงใหญ่ นะจะได้เหมือนแบบไส้จะได้แฟบๆไม่ไปรบกวนเวลาคุณหมอจะต้องผ่าเพราะคุณหมอส่องกล้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันรุ่งขึ้น คุณหมอนัดผ่า 6 โมงเช้านะคะ ตี 4 พยาบาลก็มาปลุกแล้วค่ะเพื่อที่ว่าจะได้เปลี่ยนชุดเป็นแบบชุดเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็ มาสวนด้วยต้องโดนสวนด้วยนะคะคุณหมอจะให้พุงแฟบไปไหนเนี่ยนะคะก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะแต่ด้วยที่ว่า ก่อนหน้านี้มีเพื่อนๆที่แบบมีประสบการณ์เคยผ่ามาก่อนก็ inbox เข้ามาหาเบียร์หลายคนเลยนะคะซึ่งขอบคุณมากๆนะคะก็มาให้ข้อมูลว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยทำให้เบียร์แบบคลายกังวลไปเยอะเลยแล้วเบียร์ก็แบบหายกลัวไปเยอะมากนะคะตอน พอเขามารับไปห้องผ่าตัดอ่ะเบียร์ก็เลยไม่ค่อยกังวลพอไปถึงห้องผ่าตัดเบียร์ก็รู้สึกว่าห้องผ่าตัดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคือตอนแรกที่กลัวเพราะว่ากลัวห้องผ่าตัด คุณหมอพยาบาลเขาก็คุยกัน งุ้งงิ้งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะจำได้ว่าความรู้สึกสุดท้ายอ่ะ มีความรู้สึกแบบ ฉันว่าฉันโดนวางยาแล้วแหละมันเหมือนมันแบบมึนจึ๊กนึงอ่ะแล้วหลังจากนั้นคือเหมือนแบบดีดนิ้วแป๊บเดียวแล้วเบียร์ก็เหมือนคลืด สะดุ้งเสียงกรนตัวเองค่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ความรู้สึกก็คือมี ที่ให้ออกซิเจนนะคะก็ครอบปากจมูกอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเบียร์ก็ความรู้สึกแรกคือเฮ้ยเราผ่าตัดแบบไหนรีบจับพุงเลยเราผ่าแบบส่องกล้องสำเร็จนะอะไรเงี้ยก็คือเพราะว่ารอยแผลมันจะบอกเพราะว่าจับดูตรงช่วงบิกินี่ไม่ได้โดนเปิดผ่าเปิดแบบเปิดหน้าท้องเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดีใจเพราะคุณหมอบอกว่า ถ้าไอตัวก้อนเนื้อเบียร์มันไปเบียดกับ ท่อไตอ่ะไม่แน่ใจว่าแบบเนื้อมันติดกับไตไหมคือถ้าแบบเนื้อติดกับไตเนี่ยอันนี้คือยุ่งเลยก็คือต้องเปิดหน้าท้องแน่นอนแล้วก็ต้องเรียกคุณหมอ ที่เกี่ยวกับไตอ่ะมาดูด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็แสดงว่าไม่มีปัญหาตรงนั้นก็โล่งอกก็รู้สึกว่า สบายแล้วแล้วก็พยายามแบบเหลือบไปมองนาฬิกาอยากรู้ว่ากี่โมงตอนนั้นก็คือ 10:05 น.เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะตอนนั้นก็คือ 11:30 น.นะคะแล้วพอพยาบาลเขาเห็นแล้วว่าเบียร์รู้สึกตัวเขาก็เดินเข้ามาหาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ยาแก้ปวดนะคะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกปวดอะไรนะแต่เขาก็ให้ยาแก้ปวดมาแล้วเขาบอกเดี๋ยวจะพาคนไข้อ่ะขึ้นไปข้างบนเขาก็โทรบอกพี่หมีนะคะว่าเดี๋ยวจะพาคนไข้ขึ้นไปแล้วตอนนั้น 11:30 น.แต่เบียร์ก็แบบยังอุตส่าห์จะถามพยาบาลว่าผ่าตัดเสร็จกี่โมงคะยังทำไว้อยู่นะ พยาบาลก็บอกว่า 10:05 น.โอ้แสดงว่าผ่าไป4ชั่วโมงเพราะจริงๆคุณหมอประเมินไว้3ชั่วโมงแต่ว่าพอขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย ได้คุยกับพี่หมีพี่หมีก็บอกว่า คือผ่าเพิ่มอีกชั่วโมงด้วยว่าก้อนเนื้อของเบียร์มันใหญ่แล้วมันแข็งคุณหมอเลยต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะลงไปปั่นก้อนเนื้อ ในท้องเบียร์ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยเอาออกมา ทาง ขอโทษนะคะก็เขาออกมาทางช่องคลอด นะคะแต่ก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรเลยนะเคฟตอนตื่นมาอะไรเงี้ยแล้วพี่หมีก็บอกว่า ตอนกี่โมงนะพี่หมี
9:45
9:45 พี่หมีบอกว่าคุณหมอ ที่ห้องผ่าตัดโทรมาบอกคุณหมออยากคุยด้วยให้ลงไปที่ห้องผ่าตัดตอนแรกพี่หมีก็ลุ้นๆคุยเรื่องอะไรวะคือเรื่องวะสรุปไปถึงปุ๊บเขาก็มีเป็นถาดก้อนเนื้อที่มีเนื้ออยู่ในถุงเป็นแบบเนื้อชิ้นๆนะพี่หมีบอกแบบถุงใหญ่มาก คือตอนหลังคุณหมอมาบอกว่าเอาไปชั่งดูว่าประมาณโลครึ่ง มันอยู่ในท้องเบียร์ได้ยังไง นะคือแบบโลครึ่งคือใหญ่มากเลยนะอะไรเงี้ยก็คุณหมอก็บอกว่าผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยดีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือเพิ่งผ่าเสร็จยังไม่ได้เย็บตรงพุง ไอ้ตรงรอยผ่าอะไรเงี้ยแล้วก็พอเบียร์แกะพลาสเตอร์ออกมาคุณหมอนัดไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือแผลเซนเดียวเองข้างละเซนตรงพุงแล้วก็ตรงสะดือนี่แทบไม่เห็นแผลเลยนะตรงสะดือคือเขาเจาะเพื่อเอาแก๊สเข้าไปในท้องให้ท้องมันป่องๆจะได้เหมือนแบบเวลาผ่ามันจะได้ เห็นข้างในชัดนะสรุปก็คือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็คือตั้งแต่เบียร์รู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาจนถึงทุกวันเนี้ย เบียร์ยังไม่รู้สึกว่าเบียร์เจ็บแผลหรือตึงแผลเลยตอนแรกก็ทำใจไว้แล้วนะว่าเราจะต้องตึงแผลแน่แต่สรุปว่า ไม่เจ็บไม่ตึงอะไรเลยแล้วคุณหมอก็บอกว่าฟื้นตัวเร็วมากทั้งๆที่เสียเลือดไปเยอะแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเลือดจางด้วย แต่คุณหมอคิดว่าน่าจะแบบร่างกายปรับได้ <coughs> ร่างกายปรับได้นะคะก็เลย ไม่ต้องให้เลือดเพิ่มด้วยซึ่งก็ถือว่าโชคดีเพราะคุณหมอบอกว่าการให้เลือดอ่ะบางครั้งอาจจะ เลือดอาจจะเข้ากันไม่ได้ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ผล ผลกระทบอะไรเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีไว้ว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เลยนะคะ แบบคืออวยพรเบียร์แล้วแบบรู้สึกแบบดีใจอะที่แบบเฮ้ย เราเหมือนแบบผูกพันกัน แล้วก็แบบมีความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วเขาก็แบบเป็นห่วงเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เบียร์คิดว่าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคำอวยพร ดีๆจากเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือคุณหมอเก่งด้วย แล้วก็ วิทยาการทางการแพทย์สมัยนี้แบบมันดีมากนะคะ แต่ว่าก็แลกมาด้วยราคาที่ สูงหน่อยนะคะ ซึ่งตอนแรกคุณหมอประเมินว่า แสนปลายๆถึง 200,000 แต่ด้วยว่ามันผ่ายากขึ้นเลยต้องใช้ห้องผ่าตัดนานขึ้นกับต้องใช้เครื่องมือพิเศษอันนั้นน่ะ มันก็เลยเพิ่มมาอีกประมาณ 50,000 นะคะ ก็ได้ส่วนลดไปนิดหน่อยก็เหลือประมาณ 240,000 ก็ กระเป๋าเบาเลย <laughs> ญี่ปุ่นได้2ทริปมั้งเนาะอะไรเงี้ย ตอนหลังจากนี้เบลคิดว่าเบลคงจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ แล้วก็ถือโอกาสลดน้ำหนักไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าเบียร์ก็ไม่อยากจ่ายอะไรขนาดนี้ เบียร์ว่าเบียร์อยากเอาตังค์ไปเที่ยวมากกว่านะ แล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงก็ดีกว่าเนาะ โอเค ก็น่าจะอัปเดตกันประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือแบบอยากสอบถามอยากคุยหรือว่าเหมือนแบบมีอาการใกล้เคียงหรือเงี้ยเบียร์ก็แนะนำว่าให้ไปรีบไปตรวจนะคะ หรือว่าใครอยากปรึกษาอะไรเบียร์อะไรเงี้ย ก็เบียร์ก็ยินดีจะให้คำปรึกษาแล้วก็มาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะ มาถามได้เลยนะ โอเค วันนี้เบียร์กับพี่หมีก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพจของเบียร์ด้วยนะคะ ถ้า เพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลที่เบียร์ให้วันนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากแชร์คลิปกันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย